สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อ่ะเบิ่งเอื้อยเลื่อนกล้องลงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมันสูงโพดค่ะ พอดีเนาะค่ะเนาะแม่นมา <coughs> มาค่ะ กินกาแฟอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยหอมขนาดค่ะมาค่ะเอิ้นนภาหูบกาแฟจ้า อัน ลมเย็นๆค่ะมีแรงมีแรงอยู่เด้อจ้ะลมเย็นๆแดดออกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่นกก็เริ่มบินนั่นกลับมาแล้วค่ะเนี่ย นกก็เริ่มจะบินกลับรังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน่ะเป็นนั่น ตอนแลงเนาะค่ะเนาะมันน่ะเข้าตอนแลงแล้วก็ ทำงานแล้วก็ต้องกลับบ้านเนาะค่ะเนาะถ้าว่าตามตรงแม่นบ่ ไปหากินแล้วก็พากันกลับมาน่ะค่ะ กลับมานอนเรือนเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าภาษาบ้านเราก็ ออกกันไปทำงานแล้วก็ หมดหน้างานก็พากันกลับเนาะค่ะเนาะลางคนก็ไปทั้งคู่ทำงานหม้องเดียวกัน ลางคนก็ไปแยกคนละทางเนาะค่ะเนาะแล้วมาพ้อกันตอนแลงแม่นบ่ค่ะ ตอนแลงก็มันเฮ็ดกับข้าวซื้อกับข้าวก็พากันมากินข้าวเนาะค่ะเนาะตอนแลงถ้าว่าวิถีชีวิตของอัน ธรรมชาติทั่วๆไปเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เล่าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อันมื้อว่างอัน ตอนช่วงเช้าเอื้อยก็ไปเอ็ดสวนเอื้อยค่ะ สวนหน้าบ้าน สวนหน้าบ้านก็แล้วเด้อค่ะ เรียบร้อย ก็ตัดแต่งต้นไม้น่ะค่ะ แต่งหั้นแต่งนี่ก็ ก็สอง ใช้เวลาหลายอยู่เด้อค่ะ สองเกือบสามชั่วโมงเลยว่าหั้น เพราะเอื้อยก็อยู่อัน ช่วงเช้าก็จนเข้าเรือนมา อันต้มกาแฟมาอัด ตอนนั้นก็มันบ่ายโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ายโมงครึ่งกว่าๆแล้วค่ะ เอื้อยมาอันต้มกาแฟกินตอนเที่ยง แล้วก็กินข้าวเที่ยงนำว่างั้นเถอะปะ ก็มานั่งหั้นนั่งนี้เนาะค่ะ นั่งคุยกันแด่ อันเว้ากระจุกกระจิกให้ฟังก็ตามสไตล์เอื้อยนี่บ่ค่ะ พอดีกินกาแฟเอื้อยก็เลยมาอัดลง อันอากาศมันยังเป็นอากาศดีอยู่ค่ะ อากาศ อากาศสดชื่น อากาศสดชื่นก็นั่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเพิ่นว่าสิมีฝนลงหลายค่ะ อาทิตย์นี้สิเป็นอากาศดีอยู่ อากาศแบบนี้ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอากาศแบบนี้ มื้ออื่นก็คือกัน คล้ายๆกันมันบอก แต่ตอนเช้าๆนี่มันสิมาปานประมาณสักสี่องศาเซลเซียสเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าออกตอนบ่ายๆมาจักหน่อยก็สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ แบบมื้อนี้น่ะค่ะ ก็ถ้าว่าแดดออก ฝนบ่ตก ก็ลมบ่พัดแรงก็เป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ ก็ได้นั่งอยู่ข้างนอกค่ะ เอื้อยก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ก็ เอื้อยก็นั่งดีอยู่ค่ะ ถ้าว่าเป็นอากาศดีก็เพราะว่ามันสดชื่น เพราะเราอยู่มันหน้าหนาวมันอยู่แต่เหนือเรือนเนาะค่ะเนาะ อยู่นำเหนือเรือนหลายก็แม่นอยู่เราออกข้างนอก แต่ว่าเราบ่ได้นั่ง บ่ได้มานั่งอันแบบ แบบนี้ซี้นะค่ะ เอื้อยก็นั่งดีอยู่ค่ะ เอื้อยเป็นคนชอบนั่งอันข้างนอกดีอยู่ถ้าอากาศดี นั่งตากแดดเนาะค่ะเนาะ ถึงถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวอัน ถ้าว่าแดดออกเราก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆก็ถ้าฝนบ่ลงมันบ่เปียกก็ออกมานั่งดีอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าถ้าว่าเป็นอากาศแบบนี้ก็มันทำให้เราสด สดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ หัวสมองโล่งๆโปร่งๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้แฮ่งเว้าให้ฟังค่ะ อันลางเทื่อก็นั่งนึกไปนึกมาก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ การจากลาเนาะค่ะเนาะ ก็คิดฮอดกันคือเก่าเนาะค่ะ ก็ไห้ฮ้องไปตามประสาเอื้อยน่ะก็แล้วก็เอื้อยหยุดค่ะเนาะ <laughs> ฮ้องไห้ส่ำเหนือพันก็บ่กลับเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องทำใจเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ทำใจ ทำใจก็ยังทำใจบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ที่เว้าหานี่ก็ยัง อันยังทำใจยากอยู่ค่ะ เพราะว่ามันยังใหม่อยู่ ก็สามอาทิตย์หนึ่งเด้อค่ะ ที่บ้านเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตามันจากไป ก็คือแม่ค่ะ เพราะว่าเป็นเอื้อยใหญ่ อันเอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังค่ะ เพราะว่าคิดฮอดเพิ่น ลางเทื่อก็คิดฮอดเพิ่น อันก็นึกถึงแต่คำเก่าๆก็นั่งอมยิ้มอยู่ก็มีค่ะ ลางเทื่อก็เพราะว่าแล้วอีกอย่างเราเคยคุยกันคุมื้อซี้นะค่ะ ความ มันก็บ่แม่นเหงาบ่แม่นแต่คือว่ามันขาดไปสักอย่างเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราคุยกันคุมื้อแล้วเราเฮ็ดมาเป็นอันกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะเป็นปีๆแม่นบ่คะเพราะพ่อแม่เอยนี่เพิ่นเสียตั้งแต่เพิ่นเสียแต่หึงแล้วค่ะ พ่อเอยตุ๊กตานี่เสียตั้งแต่เอยตุ๊กตาอายุสิบเอ็ดปี แม่เอยตุ๊กตานี่มาเสียเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ความคิดฮอดก็ยัง ล้นเหลืออยู่ประมาณบัดนี้เอยของเอยตุ๊กตานี่ก็เพิ่งเสียไปประมาณสามอาทิตย์นี่ค่ะ มันก็ยังใหม่อยู่ค่ะแล้วก็ เสียโดยว่าบ่ได้บ่ได้ตั้งใจค่ะบ่ได้คือบ่ได้ว่าเจ็บป่วยบ่ได้เตอซะก็อัน ก็เป็นอยู่ค่ะอ้ออันออดๆแอดๆก็ตามประสาเนาะค่ะเนาะก็คนวัยเจ็ดสิบก็แต่ว่าบ่ได้ว่าอันเพิ่นสิไปเร็ว เรื่องของเรื่องก็ได้มันก็เลย ตกกะใจกันหมดค่ะเอยแฮ่งตกกะใจเอยเพราะว่าเอยเอยพัดแพงมันส่ำแม่เนาะค่ะเนาะเว้าตรงๆเนาะเอยใหญ่มันก็เลี้ยงเรามาเพราะเราเป็นคน เอยเป็นคนสุดท้องก็เพิ่นก็คือแม่ว่างั้นเถอะปะ ก็เศร้าเด้อค่ะเศร้าอันโอ๊ยไห้นี่ตานี่ส่ำหน่วยไข่ก็มีค่ะตอนนั้น จนว่าเจ็บตา จนว่าเจ็บตาอันแฟนเอยก็เพิ่นก็คิดอีโตนนั่นล่ะค่ะเพิ่นว่าโตก็ ทำใจซะแม้เพิ่นว่าหั้นทำใจได้แล้ววะเพิ่นถามเพิ่นก็ถามเด้อค่ะแฟนเอยเพิ่นก็น่ารักค่ะทำยังบ่ได้เลยว่าซั้นนี่ทำใจยังบ่ได้ว่ะทำบ่ได้เพิ่นก็เข้าใจค่ะเพิ่นก็บ่ถามเยอะก็มาเห็นหน้าตาเอยบวมๆมันก็ ตาเอยบวมๆเนาะค่ะมันเฮา น้ำหูน้ำตามันไหลๆเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่แม่นเว้าคำเก่าเด้อค่ะเนาะแต่คือเว้าคือการอัน การจากลาความคิดฮอดคิดถึงกันเนาะค่ะเนาะ เอยก็มีแต่เว้าประจำว่าถ้าว่ายังอยู่นำกันมีชีวิตอยู่ก็ ไปหากันไปคุยกันเด้อค่ะเด้อถ้าว่าเจอกันก็ได้อย่าอย่าว่าอันปล่อยนิ่งเฉยไปบ่ไปหาเพิ่นบ่ได้เด้อค่ะบัดบ่มีวันนั้นมาแล้วก็ คิดฮอดค่ะคิดฮอดนี่อยากได้ยินเสียงก็ได้ยินอยู่เนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นบ่ได้ตอบเรามาสมมุติว่าถามไปว่าเจ้าเป็นซิเลอซี้เพิ่นบ่ได้ตอบว่าเอ้ยสบายดีนะอีหลางอีนางเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นบ่มีแบบนี้มีอยู่ค่ะที่เราอัดไว้หั้นแต่เพิ่นบ่ได้ตอบเรามาเราก็รู้สึกว่าคิดฮอดเนาะค่ะเนาะมันเป็นความผูกพันเอ้ยว่ามันเป็นความผูกพันก็ ก็คือเว้าล่ะค่ะมันต้องใช้เวลา ใช้เวลาที่มันอันเหิงอยู่ค่ะเอ้ยว่าต้องนานยาวนานเลยล่ะค่ะ ก็สำหรับที่ว่าคนที่เราอันเฮอความสัมพันธ์กับเพิ่นเนาะความรักเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเราบ่ได้มีความสัมพันธ์เตอเราก็ นิ่งๆเฉยๆไปแม่นบ่คะสำหรับคนอื่นมันก็ว่าโอ๊ย อันเว้าแต่คำเก่าอันนี้ก็เอาเอยก็บ่เว้าค่ะแต่ว่ามันอันนี้มันเป็นคลิปกินกาแฟแบบสไตล์เอย Tutaphafan เอยก็ใส่ให้ฟังว่าเอยคิดตะเหลอช่วงนี้ซี้เนี่ยค่ะก็ คำว่าอัน มาเบิ่งมาอันชมแล้วก็ บ่คักว่าเอยเว้าหลายเว้าย้ำเว้าย้ำคิดย้ำทำก็เอยก็บ่ว่าค่ะก็บ่บ่ถือกันเนาะค่ะเนาะก็เลื่อนออกไปอัน เบิ่งอัน อัน อันหม้องอื่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าวันใดมื้อเหลือ เออ เออ มาฟังว่านู้นเราเว้าเตอฟังเด้อเอ้ยตุ๊กตานี่ เรื่องการจากลาการคิดฮอดความคิดถึงกันนี่มันเป็นสิเหลอกะ เข้ามาเบิ่งอันเอ้ยอัน จ่มให้ฟังค่ะ เอ้ยเว้าซินี่บ่แม่นบ่ อืม แดดเหี้ยแล้วเด้อค่ะ อันพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย แป๊บเดียวนึงนี่ค่ะ รับก้อนเมฆใหญ่ไปแล้วก็บ่ออกแล้วบัดนี้ เพราะว่ามันเป็นตอนแลงบัดนี้ก็ลมก็เริ่มมาแล้วค่ะนี่ เจ้าน้อยเอ้ยนำไปเก็บอัน ปิดประตูอัน โรงอันเครื่องอุปกรณ์เอ้ยค่ะ เอ้ยยังบ่ได้ปิดประตูเอ้ยเปิดมันไว้ แล้วก็เอ้ยน่ะไปเอ็ดกับข้าวเนาะค่ะ ยังบ่ได้ทำเดี๋ยวนี้ดอกค่ะ เพราะว่ามันยังอัน อันหัวเว้นอยู่อันนี้ก็ได้ สามโมงสิบนาทีค่ะ ตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าแดดมันเหี้ยแล้ว พี่นกก็เริ่มมันบินกลับหลังแล้วเด้ค่ะ อืม กาแฟก็หมดไปอีกหนึ่งถ้วยเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็มาเว้าเรื่องความมัน ความคิดถึงเนาะค่ะเนาะ ความคิดฮอดกัน ก็ใส่ให้ฟังค่ะ คิดฮอดกัน คิดถึงกันเนาะค่ะเนาะ ก็ ฟังกันม่วนๆเด้อจ้ะเด้อ คำว่าอัน อันนั้นก็ทักมาค่ะ ทักทายเอ้ยมา ถ้าบ่ทักก็เอ้ยก็บ่เว้าเตอเนาะค่ะเนาะ อะ เอ้ยก็สิบอกว่าอันมื้อนี้มันเป็นตอนแลงแล้วเนาะค่ะ ทางเรือนเอ้ยก็ได้ ก็มีแต่บอกว่าอันเฮอพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแซ่บเนาะค่ะเนาะ นอนหลับ แล้วก็ฝันดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตื่นขึ้นมามื้ออื่นก็เฮอเป็นมื้อที่สดใส สำหรับการดำรงชีวิตวิถีชีวิตแบบความเป็นมนุษย์เนาะค่ะเนาะ ก็เฮอสดชื่นแฮปปี้แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ อันดับแรกแล้วก็ แล้วก็คนรอบข้างแล้วก็สิ่งรอบข้างเนาะค่ะเนาะ แล้วเอื้อยตุ๊กตาก็สิบอกว่าพ้อกันอันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ